เอาเลยครับมาเลยเรื่องราวของข่าวแรกไปเลยมณฑลทหารบกที่41นะครับจะนานเนืองในวันสถาปนาครบรอบ82 ปีถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ผู้ทรงกำเนิดหน่วยทหารและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับทหารและครอบครัวที่เสียชีวิตครับ โดยพลโทสันติสกุลตนักแม่ทัพภาคที่ 4เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันสถาปนามณฑลทหารบกที่41นะครับ <coughs> ก็ไปครับ
ค่ะ โดยทว่าเป็นพระราชกุศลนะคะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ปีนี้ครบรอบปีที่ 82 แล้วค่ะ ที่สโมสรวีระไทยค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ภายในงานก็มีหัวหน้าหน่วยงานราชการตุลาการตำรวจแล้วก็ภาคเอกชนจำนวนมากเข้ารวมพิธีทางพุทธศาสนาถวายราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ค่ะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงให้กำเนิดหน่วยทหาร และเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับข้าราชการทหารแล้วก็ครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธีค่ะ
ครับมณฑลทหารบกที่41นะครับแต่เดิมชื่อว่าหน่วยว่ามณฑลทหารบกที่5เคลื่อนย้ายมาจากหน่วยตำบลพงสวายอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับเข้ามาตั้งที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อปกครองนะครับบัญชาการหน่วยทหารในภาคใต้เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2483 ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อหน่วยนะครับเปลี่ยนสภาพหน่วยในแต่ละสมัยตามภารกิจในขณะนั้นจนกระทั่งปี 2533 แปรสภาพเป็นหน่วยมณฑลทหารบกที่41ตามคำสั่งนะครับปัจจุบันก็มีพลตรีธนัทชิมพาลีเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่41นะครับ
ค่ะ
มณฑลทหารบกที่41ก็เป็นที่ตั้งของกองทัพภาคที่4ด้วย
อืม
นะครับนะก็คือเลขมันบอกแล้ว4 นี่คือภาค1นี่คือหน่วยที่1บ้านก็4ตรง4
ค่ะ อืม
3ก็ทัดไปแต่ละจังหวัดนะครับ
นั่นแหละค่ะ ครบรอบ 82 ปีกันแล้วนะ